ทำไมคุณควรไปหาหลวงพ่อวราสักครั้งในชีวิต หลายคนอาจเคยได้ยินชื่อหลวงพ่อวรา วัดโพธิ์ทอง แต่ยังไม่เคยไป หรือยังไม่รู้ว่าทำไมผู้คนมากมายถึงหลั่งไหลไปกราบท่านสำหรับผม นี่คือหนึ่งในพระอาจารย์ที่ไม่ธรรมดา ไม่ใช่แค่เกจิอาจารย์ดัง ไม่ใช่แค่เรื่องวัตถุมงคล แต่สิ่งที่สัมผัสได้เลย คือพลังของศรัทธาที่อยู่รอบตัวท่าน คนที่กำลังลำบาก ไปกราบ ไปขอพร หลายคนกลับมาบอกว่าชีวิตดีขึ้น คนค้าขายไปขอครุฑหลวงพ่อ ยอดขายพุ่งจนตั้งตัวได้ บางคนเจ็บป่วยไปขอพรเรื่องสุขภาพ ก็ได้พลังใจกลับมา ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมผู้คนถึงศรัทธา เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องความเชื่อ แต่มันคือความหวังที่ได้จากคนจริง พระแท้ที่ช่วยคนโดยไม่เลือกฐานะ ถ้าคุณยังไม่เคยไป ผมอยากให้ลองสักครั้ง ลองไปสัมผัสบารมีด้วยตัวเอง ไปกราบ ไปขอพร แล้วคุณจะเข้าใจว่าทำไมหลวงพ่อวราถึงอยู่ในใจของใครหลายคน บางครั้งสิ่งที่เราเรียกว่าปาฏิหาริย์มันอาจเริ่มต้นจากความศรัทธาในใจเรานี่แหละ แล้วพบกันที่วัดโพธิ์ทองครับ